สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับสำหรับบทเรียนออนไลน์นะครับวิชาคนดีคิดบวกของเราวันนี้เราจะมาศึกษากันในหัวข้อวัฒนธรรมไทยและก็วัฒนธรรมสากลนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ อนุรักษ์แล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้วก็เลือกรับวัฒนธรรมสากลที่เหมาะสมได้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมารู้จักกับ2คำซึ่งเป็น keyword สำคัญของการเรียนของเราในวันนี้ก็คือวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาไทยครับผมวัฒนธรรมไทยเนี่ยคือสิ่งต่างๆที่คนไทยได้สร้างสรรค์ขึ้นนะครับผ่านการขัดเกลาและก็แต่งเติมจนเป็นสิ่งที่ดีงามโดยมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เนื่องจาก นิยามสากลของคำว่าวัฒนธรรมเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น โดยสัญชาตญาณแต่เป็นการเกิดขึ้นจากการสั่งสมจากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราจึงเลือกเอาสิ่งที่ดีงามเนี่ยส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อๆไปซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนในชาติเราด้วยนะฮะภูมิปัญญาไทยเนี่ยคือความรู้ความสามารถนะครับทักษะต่างๆที่คนไทยเนี่ยได้สั่งสมมาจากประสบการณ์และก็นำมาใช้ประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตตามวิถีไทยได้อย่างเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาในการทำอาหารภูมิปัญญาในการทำเครื่องนุ่งห่มภูมิปัญญาในการสร้างบ้านเรือนต่างๆต่อไปความสำคัญของวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาไทยและก็วัฒนธรรมไทยเนี่ยมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราเพราะว่า บรรพบุรุษของเราได้เลือกสรรสิ่งดีๆนะครับที่เหมาะสมกับการเป็นอยู่ของประเทศไทย สั่งสมแล้วก็ส่งต่อให้กับรุ่นต่างๆนะครับผ่านการเวลายาวนานจนปรับให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทย 2. ทำหน้าที่หล่อหลอมบุคลิกภาพให้กับสมาชิกของสังคมก็คือเราจะมีความเป็นไทยรักในความเป็นไทยแล้วก็ ส่งต่อความเป็นไทยนั้นให้กับคนอื่นๆรุ่นอื่นๆต่อไปได้ ส่วนที่3นะครับช่วยสร้างเสริมความเป็นปึกแผ่นก็คือเราจะรู้สึกถึงความเป็นชาติรู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งเดียวกันของคนในประเทศเกิดความรักความสามัคคีแล้วก็4เป็นองค์ความรู้ที่มีคุณค่าของสังคมสามารถที่จะส่งต่อองค์ความรู้นี้ไปให้กับคนอื่นๆให้กับชาวต่างชาติให้กับคนที่สนใจแล้วก็ให้กับอนุชนคนรุ่นหลัง การจำแนกวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาไทยครับวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาไทยเนี่ยเราจะมีวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาที่เป็นภูมิปัญญาประเภทพื้นบ้าน ภูมิปัญญาพื้นบ้านของภาคเหนือก็อย่างเช่นการตีกลองสะบัดชัยนะครับภาคกลางก็จะมีการละเล่น เต้นกำรำเคียวนะซึ่งมันสะท้อนวิถีชีวิตแล้วก็ลักษณะความเป็นอยู่ลักษณะทางภูมิประเทศแล้วก็อาชีพของคนในภูมิภาคนั้นๆนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีงานบุญบั้งไฟที่มีการแกะสลักเสลาแล้วก็ประดับตกแต่งบั้งไฟที่สวยงามนะครับภาคใต้ก็จะมีการรำโนราซึ่งเป็นศิลปะ ประจำชาติไทยศิลปะประจำภาคใต้ที่มีลักษณะเฉพาะตัวมีความสวยงามอ่อนช้อยแล้วก็สามารถที่จะเป็นหน้าเป็นตานำเสนอความเป็นไทยในเวทีสากลได้เป็นอย่างดี วัฒนธรรมประจำชาติของเรานะครับที่มีลักษณะเฉพาะตัวของคนไทยคือ 1. การมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ระบบภาษาไทยนะครับระบบภาษาต่างๆที่เราใช้ก็คือภาษาไทยนะครับเป็นภาษาราชการ 3. วิถีการดำเนินชีวิตและก็บุคลิกภาพซึ่งคนไทยก็จะมีลักษณะที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับมีน้ำใจแล้วก็ชอบช่วยเหลือ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติซึ่งคนส่วนใหญ่ ในสังคมไทย นับถือศาสนาพุทธนะครับอาชีพเกษตรกรรมซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยมี อาหารมี พืชผลทางการเกษตรที่เหลือเฟือนะครับแล้วก็ทำให้เรามีเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลก แล้วก็เป็นแหล่งอาหารของโลกด้วยนะครับในวันสำคัญก็จะมีวันสำคัญที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และก็พระพุทธศาสนา ส่วนอาหารไทยแล้วก็สมุนไพรก็เป็นอีกหนึ่ง เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมประจำชาติของเราด้วยเช่นกัน การอนุรักษ์วัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาไทยเราจะสามารถทำได้นะครับในระดับต่างๆดังนี้คือถ้าสูงที่สุดคือระดับชาติเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมควรที่จะกำหนดนโยบายให้การสนับสนุนส่งเสริมการอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมของคนในชาติส่วนสถาบันการศึกษาและก็สื่อมวลชนเนี่ยก็ทำหน้าที่เผยแพร่ให้เห็นคุณค่าและก็ความสำคัญต่อวัฒนธรรมของชาติในระดับท้องถิ่นเนี่ยองค์กรในท้องถิ่นต้องส่งเสริมให้ประชาชนเห็นคุณค่าของเอกลักษณ์ไทยเผยแพร่และก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์รวมทั้งยกย่องปราชญ์ท้องถิ่นปราชญ์ท้องถิ่นก็คือคนที่มีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้จบในสถานศึกษาระดับสูงแต่ด้วยความที่มีประสบการณ์แล้วก็อยู่ในอาชีพอยู่ใน ประสบการณ์ของการทำสิ่งนั้นๆมาตลอดชีวิตก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ที่มีเฉพาะตนของเขาได้ก็จะกลายเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับในระดับบุคคลเนี่ยก็คือช่วยกันดูแลสมบัติของชาตินะครับ ส่งเสริมการใช้ของไทยพูดและก็เขียนภาษาไทยให้ถูกต้องและก็ส่งเสริมให้ชาวต่างชาติเรียนรู้วัฒนธรรมไทยไปด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของวัฒนธรรมสากล วัฒนธรรมสากลคือวัฒนธรรมที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปอย่างกว้างขวาง หรือเป็นอารยธรรมที่ได้รับการปฏิบัติตามกันทั่วโลก เช่น การแต่งกายในชุดสากล ชุดสากลก็อย่างเช่น ชุดสูท ชุดทักซิโด ชุดที่เป็นเสื้อเชิ้ต มีเนคไทนะครับ ใช้ในการติดต่อราชการ ใช้ในสิ่งที่เป็นทางการ สถานที่ที่เป็นทางการ เราก็จะบอกว่าให้แต่งชุดตามชุดสากลแบบนี้เป็นต้นนะครับ การใช้ภาษาอังกฤษ ช่วงภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นภาษาสากล ใช้ในการติดต่อสื่อสารทางด้านการค้า การทูต การเมือง การปกครองนะครับ เราทุกคนจำเป็นจะต้องเรียนภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะ นำเราเข้าไปสู่ในเรื่องของยุคโลกาภิวัตน์นะครับ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยก็เชื่อมต่อกันโดยใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสาร การปกครองในระบอบประชาธิปไตยถือว่าเป็นการปกครองกระแสหลัก ที่ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับ แล้วก็การค้าเสรี การใช้เครื่องจักรกล ระบบการสื่อสารที่ทันสมัย ความรู้ และก็วิธีคิดการเรียนนะครับ ทางวิทยาศาสตร์ และก็มารยาทในทางสังคมที่เราได้รับมาจากต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมสากลทั้งสิ้น ความสำคัญของวัฒนธรรมสากลนะครับ เป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันของประเทศต่างๆในโลก เช่น ภาษาสากล ระบอบการเมืองการปกครอง เป็นต้น เพราะในปัจจุบันเป็นยุคแห่งโลกาภิวัตน์ คำว่ายุคโลกาภิวัตน์แปลว่ายุคที่ไม่มีพรมแดนที่ชัดเจนนะครับ นักเรียนสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับประเทศที่อยู่ห่างไกลออกไป โดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปนะครับ ใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ โลกาภิวัตน์คือทุกคนสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ ภายใต้การโทรคมนาคม การติดต่อสื่อสารที่ทันสมัย มนุษย์ทั่วโลกมีการติดต่อถึงกันมากยิ่งขึ้น การที่ประเทศไทยเนี่ยจะพัฒนาสู่ความเป็นสากล ได้นะครับ คนไทยจำเป็นจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมสากลเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเอง และก็ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ต่อไปครับ แนวทางในการเลือกรับวัฒนธรรมสากลอย่างเหมาะสม ครูได้สรุปมาให้ทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน มีดังนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือเราจะเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา แปลว่ามันจะมีวัฒนธรรมสากลบางอย่างที่อาจจะไม่เหมาะกับ ความเป็นไทย ไม่เหมาะกับสภาพ บริบทของสังคมไทย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเอาเฉพาะที่สามารถใช้ได้ในเมืองไทย แล้วก็ สามารถที่จะ มีผลกับการดำเนินชีวิตของเราในทางที่ดี 2. พิจารณาถึงข้อดีและข้อเสียควบคู่กันไป ในที่นี้เราไม่ได้หมายความว่าวัฒนธรรมมีข้อเสียในตัวของมันเอง แต่มันอาจจะไม่เหมาะสมกับกาลเทศะ ไม่เหมาะสมกับยุคสมัย ไม่เหมาะสมกับสังคม ในบริบทสังคมไทยในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นข้อดี 3 ครับ มีการร่วมกันค้นคว้าเผยแพร่และก็ประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาไทยให้เข้าไปผสมผสานกับวัฒนธรรมสากลให้อย่างลงตัวนะครับ แล้วก็4เนี่ยมีการพัฒนาและก็ผสมผสานวัฒนธรรมไทยให้เหมาะสมกับสมัยปัจจุบัน สิ่งใดที่ สามารถที่จะปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยได้ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ เมื่อมันอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันแล้วมันมีความขัดแย้งกับ สังคม โลกปัจจุบันนี้ก็ควรที่จะมีการปรับตัวนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ในสังคมโลกอย่างมีความสุขแล้วก็อย่างเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นแนวทางในการเลือกวัฒนธรรมสากลก็สรุปได้ 4 ข้อดังนี้สำหรับ บทเรียนออนไลน์เรื่องของวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมสากลก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมไปดาวน์โหลดใบงานนะครับ ก็จะมีให้นักเรียนตอบคำถามในหัวข้อต่างๆ เรื่องของวัฒนธรรมไทยและก็วัฒนธรรมสากล สามารถดาวน์โหลดใบความรู้เพิ่มเติมที่ครูอัปโหลดลงไปให้แล้วนะครับ ในผัดไทยแพลตฟอร์ม แล้วก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยนักเรียนอัปโหลดไปที่ช่องส่งการบ้านสำหรับบทเรียนออนไลน์ วิชาคนดีคิดบวกวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ